3 ทริคในการคุมน้ำหนักด้วยอาหารตามสั่งทำยังไง ข้อที่ 1 คือการลดน้ำมันที่ใช้นะครับ อย่างเวลาเราสั่งผัดกะเพราให้บอกแม่ค้าว่าขอผัดน้ำ เลือกเปลี่ยนจากไข่ดาวเป็นไข่ต้ม เพราะว่าการที่เราตัดน้ำมันจากการทำอาหาร สามารถช่วยเราลดแคลอรี่ได้ 100-200 แคลแบบง่ายๆเลยนะครับ ข้อที่ 2 คือการสั่งแยกข้าวออกจากเมนูราด เพื่อจะได้เลี่ยงไขมันแล้วก็เครื่องปรุงที่อยู่ในน้ำราด และในแต่ละมื้อดูปริมาณข้าวให้ได้ประมาณ 1 กำมือ ส่วนกับข้าวกินให้หมดนะครับเพื่อเน้นโปรตีน ส่วนข้อที่ 3 ก็คือการเลือกโปรตีนที่มีคุณภาพ ถ้าเราเปลี่ยนหมูกรอบเปลี่ยนไส้กรอกเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่หรือว่าเนื้อปลาที่ไม่ติดมัน แต่ละมื้อให้ได้ปริมาณประมาณ 1 ฝ่ามือ เพื่อให้ได้ปริมาณโปรตีนที่เพียงพอต่อมื้อนะครับ อย่างการเปลี่ยนหมูกรอบเป็นไก่ จะช่วยเราลดพลังงานได้อีกเป็น100แคลเลย ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ การลดน้ำหนักคือการเลือกกินไม่ใช่การกินที่น้อยลง ถ้าความรู้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกันไว้ ผมหาความรู้ดีๆที่ใช้ได้จริงมาให้ทุกวันนะครับ